Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศ ก่อนมื้อปีใหม่นะฮะก่อนมื้อเข้าดาวพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ว้าว ตอนนี้บาโบอยู่ที่สี่แยกราชประสงค์เนาะพี่น้องเนาะ จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะฮะความอลังการนะฮะก่อนมื้อเข้าดาวนะฮะของ ห้าง centralworld เซ็นทรัลแกนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็จะเป็นหน้าห้าง centralworld นะครับ เริ่มตั้งเวทีแล้วนะครับเวทีสุดยิ่งใหญ่อลังการครับผม บรรยากาศหน้าห้าง centralworld ครับท่านผู้ชมครับ เริ่มเตรียมความพร้อมแล้วครับตอนนี้ ที่สุดอลังการและยิ่งใหญ่ของงานวันเขาดาวนะครับเริ่มจัดแล้วเริ่มจะมีการนะฮะ ตั้งเวทีนะครับพี่น้องครับ ท่านไหนที่ใกล้เนาะพี่น้องเนาะเข้าดาววันปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะฮะวันขึ้นวันที่31เนาะพี่น้องเนาะธันวาคม นี่คือเวทีสุดอลังการ ของห้าง centralworld จะมีการจุดพลุนะฮะ ปีกายบ่าวโบเคยมานะครับผมพี่น้อง ปีนี้อาจจะมาคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย ว้าว สุดยิ่งใหญ่ไฟแสงสี สุดอลังการและยิ่งใหญ่นะครับพี่น้องครับนะครับวันนี้บาโบเองกับที่ว่ามาอัปเดต ให้พี่น้องได้เห็นถึงบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศของวันที่29เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะวันที่29เดือน ธันวาคมนะฮะปีพ.ศ. 2566นั่นเองนะฮะก่อนปีใหม่นะครับก่อนคืนวันเขาดาว โอ้โหโทรทัศน์ไง ฝั่งนี้อลังการมากเลยครับโอ้โห โอ้โหสุดยิ่งใหญ่อลังการเลยครับ ความเจริญของเมืองไทย นี่เลยครับจะมองเห็นนะฮะสกายวอล์กนะฮะที่มีผู้คนเดินเชื่อมต่อไปอย่างห้างบิ๊กซีสาขาใหญ่นะฮะ แล้วก็จะเป็นเกสรวิลเลจนะฮะห้างด้านสุดสกายวอล์กเลยครับ โอ้โห อลังการมากเลยพี่น้องเอ๋ยงดงามขนาดเลย บาโบเองขนลุกเลยพี่น้องเมื่อได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ โอ้ฝั่งนี้ก็จะมุ่งหน้าไปทางแยกประตูน้ำนะฮะ มักกะสันดินแดง พี่น้องเอ๋ย ความเจริญของเมืองไทย โอ้โห คนหลายขนาดพี่น้องเลยนะคือเมืองไทย นี่แหละคือไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ยนะฮะเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวอยากมา มากที่สุดในโลกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ถือว่ามีการสำรวจแล้วพี่น้องนะฮะถือว่าประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่ามาเยือนหลายที่สุดในโลกเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ22 ล้านนะฮะกว่าๆแล้วก็จะมีภูเก็ตกับพัทยาที่ติดอันดับไปด้วยเนาะพี่น้องเนาะ บาวเองก็ถือว่าได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่ง บรรยากาศก่อนวันเขาดาวก่อนวันปีใหม่ เมื่อก่อนบาวโบได้มากลางคืนพี่น้องนะฮะกลางคืนเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้มากลางเว้นนะ บรรยากาศหรือว่าวิวนะฮะก็สิแตกต่างกัน ยังไปต่ออีกจักน้อยพี่น้องเอ้ยนะบนหน้าเวทีนะฮะเวที ก่อนวันฉลองปีใหม่ ก่อนวันเขาดาวคืนวันที่31 ธันวาคม โอ้โห เกือบเป็นลมพี่น้องเอ้ย centralworld นะฮะ at เซ็นทราแกนนะครับ โอ้โหยิ่งใหญ่นะพี่น้องนะยิ่งใหญ่อลังการ ท่านไหนที่ใกล้เนาะพี่น้องเนาะใกล้หรือว่าพี่น้องฝั่งลาวเฮาที่เฮ็ดงานอยู่ในเมืองไทย ใกล้แถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ centralworld นะฮะแยกราชประสงค์ กลับมาเขาดาวได้เลยพี่น้องเลยนะฮะเข้ามาอลังการค่ำคืนเขาดาวนะฮะเพิ่นจะมีการจุดพลุโอ้โหบอกเลยว่าอลังการขนาดเลย สุดยอดเลย ความเจริญ อันนี้ก็จะมีการเตรียมเวทีนะครับ แล้วก็จะมีนักร้องนักแสดงนะครับมา ร่วมสนุกนะฮะ ก็จะมีการปิดถนนด้วยพี่น้องเอ้ยปิดถนนจุดนี้นะฮะ ค่ำคืนวันเขาดาว วันนี้บาโบเองก็ชื่อว่าได้มาอัปเดตนะฮะวันที่29เดือนธันวาคมนะฮะปีพ.ศ. 2566ให้พี่น้องเบิ่งนะฮะก่อนวันเขาดาว นี่ก็จะเป็นหน้าเวทีนะฮะ โอ้โหสมแล้วกับคำว่าเจริญประเทศไทย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย มาเด้อมาเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวมาเห็นนำเด้ความอลังการ นอกจากเซ็นทรัลเวิลด์แล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะยังมี สถานที่ที่สำคัญนะฮะหลายๆสถานที่นะฮะสยามสแควร์นะฮะสยามพารากอน แล้วก็จะเป็นไอคอนสยาม เอเชียชิกเนาะพี่น้องเนาะที่บาโบฮูนะ หรือว่าวัดอรุณนะครับ หลายๆสถานที่ บาโบกันย่างจนมาสุดแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เกสรวิลเลจแล้วพี่น้อง นี่คือความงามที่บาโบอยากจะนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นเนาะ โอ้ อลังการขนาดเด้ โอ้โหอลังการขนาดเลย บาโบเองจะขอเนี่ยลำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะบรรยากาศก่อนวันปีใหม่หน้า centralworld เอสเซ็นทรัลแกรนด์นะฮะแยกราชประสงค์ อันไหนที่เขามาเบิ่งคลิปบาโบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาโบ สนับสนุนบาโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันพี่น้องสำหรับมื้อนี้วันที่29ธันวาคมนะฮะ สำบายดีสวัสดีครับ